หลวงตาแดรรมธรรมรักกิตโตพระพุทธเจ้าหรือผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปมาจากวันนกักษัตริย์หรือพราหมณ์เท่านั้นอนุโมทนาสาธาุที่นารวงตาแดธรรมแสดงความเข้าใจอันนี้ขึ้นมาก็ถูกพยันคณะที่บอกว่ากษัตริย์กับพราหมณ์ มันเป็นสภาวะองสภาวะสภาวะสองในมหาจากรวานเอาประทับกับพระพุทธเจ้านั่นแหละว่าพรามนั้นคือผู้รู้กษัตริย์เป็นครือหัดทีนี้ก็เถียงกันไปนะอจ้าระทัก็ถือว่าตัวเองเป็นพรามตัวเองเป็นผู้รู้ส่วน ษัตสัต์มันเป็นผู้ที่ถือว่าเป็นผู้สูงในโลกที่ยกย่องกันนับถือกันยอมรับกันมีฤิ์มีอำนาจมีฐานะอะไร,ะไรต่างๆแบบโลกโลกแต่ความซับซอ้อนความซับซ้อนซับซ้อนในความเป็นโลกอภตตฎก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นมีความเป็นโลกโลกคือโลกคือมีลาบมียศมีสันเสริญ สมบัติประสานอะไรต่อะไรแล้วก็เสพโลกียสุขในแบบโลกโลกนั่นแหละโลกกษัตริย์คือผู้มีอำนาจที่จะสามารถเอาลาบยศทันเญโลกีสุขในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยได้มากที่สุดเพราะสิ่งที่ได้คือสภาวะความได้เสพสุขมากที่สุดด้วยลาบยศทันเญโลกีสุขกษัตริย์ถือว่าเป็นคารวาส ได้ด้วยอำนาจโลกโลกพรามมหาศาลหรือนักบวชออกไหว้ัาเป็นผู้มาทิ้งลาบยศสัรเสริญไม่เอาสุขแต่ก็โง่เอาวิชาไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ไปแข่งกันจะเป็นพรามมหาศาลเป็นผู้ที่เสพสุขโดยโลกียสุขที่เอาเปรียบโลกด้วยกษัตริย์ถือว่าเป็นอำนาจบาดใหญ่ แต่นักบวชหรือพรามเนี่ยถือว่าเป็นผู้หลอกเขาให้เขาเอามาให้ไม่เอาอนาจบาในใจไปขมเรให้เขาเอามาให้แ้วก็ะอบโกยมาให้เป็นผู้เป็นพรามมหาสาลเป็นนักบวชมหาสาลยุคนี้ก็เรียกว่าเป็นพระมหาศารรวยได้ลาบยอดเสพสุขได้ลาบยอดเจริญโอเคสุขอ่า มีมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นคนที่ไม่ไม,มีความรู้ไม่มีญาณปัญญาอะไรที่จะเลิกจะละอะไรเลยวพระพุทธเจ้าเกิดมาในฐานะฆราหัือกษัตริย์มีความรู้ที่เป็นศัจธรรมแล้วถึงขั้โลงก,กุตรธรรมสมบูรณ์แบบและเป็นเป็นพระพุทธเจ้าถึงท่านก็จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นนักบวชสุดท้าย แต่ท่านอาศาายัยสภาวะคฤรัหั์ไปเกิดเพื่อให้รู้ว่ากษัตริย์สุดยอดนั้นได้สุดยอดเป็นพุทธเจ้าสุดยอดแห่งพราหมแนละ้วแต่อภัถานั้นไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองไม่ได้อะไรยังหลงในลาบยศตเนต้นโลกีสุขรู้ภาษาวาจารณสิห้าวิชาแปลโดยวจรณวิชาสมบัติวจรณสมบัติวิชาสมบัติก็รู้ไปพยัญชนะอย่างนั้นไม่ได้มีความจริงแต่พระพุทธเจ้าท่านมีความจริง ที่เป็นสภาวะจริงของเอ่อสิ่งที่ไม่ต้องไปยึดไปติดไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วยิ่งก็ท้ทองถ้าเป็นเครือขันยิ่งก็เป็นกษัตริย์อีกแต่พระฐานนะั้นยังไกลมากเลยลงเป็นพระมหาสาลอยู่นะเหมือนกับยุคนี้เป็นภิกษุมหาสารหรือเป็นพระมหาศาลอยู่ทุกวันเนี้ยนะก็ไม่รู้ตัวอะไรหรอกไม่ได้มาศึกษาอย่างแท้จริง ให้หลุดให้พ้นออกมาเระตั้ตงไม่ต้องมีให้เห็นเลยว่ายังแบกลาบแบกยศแบกสันเสริญแบกสุขโลกียสุขที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเสพสุขด้วยสิ่งที่ตัวเองแบกอยู่นั่นนะอ่ะห่าพามเงี้เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนาะรังก็ต้องพูดไปนี่แหละอัตมาก็พูดไปตำหนิไปข่มไปสําหรับผู้ที่ไม่รู้ผู้ที่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้ถูกอัตมาว่าหรอก เพราะว่าอาตมาไม่ไปว่าคนที่เขารู้แล้วเขาหลุดพ้นแล้วเขาก็ไม่ต้องเขาก็ไม่ถูกอาตมาว่านะอาตมาก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็เทศสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมานี่แหลนะนะ